หลังจากที่บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สามีของนักร้องหมอลำชื่อดังแพรวพราวแสงทองออกมาแสดงความเจ็บปวดใจเกี่ยวกับการโดนนอกใจ และการถูกทำร้ายในครอบครัวทำให้สายตาของสาธารณะเหม็นความประหลาดใจและเสียใจต่อเหตุการณ์นี้ความกดดันและความเครียดที่เกิดขึ้นในครอบครัวนี้ก็เป็นที่พูดถึงในสื่อและสังคมออนไลน์อย่างกว้างขวาง แพรวพราวแสงทองนักร้องหมอลำชื่อดังได้รับการสนับสนุนและกลุ่มคล้ายครอบครัวในช่วงเวลาที่เขาต้องเผชิญกับความยากลำบาก ส่วนผู้ที่ติดตามและเข้าใจเหตุผลของเธอก็ยังคงให้กำลังใจและสนับสนุนอยู่อย่างต่อเนื่อง แต่ในขณะเดียวกันยุ้ยนิลุยผู้จัดการของคู่รักนี้กล่าวว่าเรื่องครอบครัวมีความซับซ้อนและต้องเห็นภาพรวมแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องอยู่ในมือของคู่รักเองเขายังเข้าใจว่าเรื่องความรู้สึก และความเจ็บปวดในครอบครัวนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่ใครๆสามารถเข้าใจได้ การเปิดเผยและการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวส่วนตัวอาจจะเป็นการระบายความรู้สึก และการปลดปล่อยความโกรธและเศร้าให้ออกมา เพื่อให้ได้รับการเข้าใจและการสนับสนุนจากสาธารณะแต่ต่อไปนั้นแพรวพราวแสงทองและบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อาจจะต้องเลือกทางที่เหมาะสมในการจัดการและแก้ไขปัญหาในครอบครัวของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพในอนาคต เรื่องราวนี้เป็นการสะท้อนถึงความซับซ้อนและความเจ็บปวดในความสัมพันธ์ภายในครอบครัวเมื่อบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และแพรวพราวแสงทองพบว่าเกิดการนอกใจและการทำร้ายในครอบครัวทั้งนี้ทำให้เกิดความเครียดและความกดดันในครอบครัวนี้แต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็ได้รับการสนับสนุนและความเข้าใจจากบุคคลในสังคมแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของความร่วมมือและการสนับสนุนในเวลาที่มีความท้าทาย การแสดงออกและการพูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์ส่วนตัวอาจเป็นการระบายความรู้สึก และความเครียดเพื่อให้ได้รับการเข้าใจและการสนับสนุนจากสังคมแต่ในท้ายที่สุดความเข้าใจและความสนับสนุนจากภรรยาและการเคลื่อนไหวของคู่รักนี้จะเป็นปัจจัยสำคัญในการฟื้นฟูความสัมพันธ์ในอนาคต